ส่วนการกินเจรอบสองนะคะที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ศาลเจ้าหลายแห่งก็ได้จัดเตรียมวัตถุดิบและก็สถานที่ไว้พร้อมแล้วขณะที่ร้านขายอาหารเจต้องลดปริมาณการทำอาหารลงหลังจากที่คาดว่าจะมีประชาชนกินเจน้อยลงค่ะ แม่ครัวของมูลนิธิเมตตาธรรมสุราษฎร์ธานีได้เร่งจัดเตรียมผักผลไม้และก็อาหารต่างๆเพื่อให้บริการผู้ที่จะร่วมกินเจรอบสองที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ซึ่งทางมูลนิธิเป็นหนึ่งในศาลเจ้าแม่ไม่กี่แห่งที่ทำอาหารบริการแก่ผู้ที่กินเจในรอบสอง ขณะที่แม่ค้าอาหารเจที่บริเวณหน้าสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเริ่มตั้งร้านขายอาหารเจแล้วแต่ก็บอกว่าต้องลดปริมาณอาหารลงเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ที่กินเจในรอบสองที่คาดว่าจะมีไม่มากเหมือนรอบแรก ส่วนที่จังหวัดเชียงรายมูลนิธิสาธารณสุขกุศลสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายเร่งจัดเตรียมวัตถุดิบและสถานที่ในการปรุงอาหารเจทั้งนี้มูลนิธิสาธารณสุขกุศลสงเคราะห์จังหวัดเชียงรายได้เปิดให้ผู้ที่สนใจมาลงทะเบียนเพื่อรับอาหารเจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนโดยคิดค่าอาหารเจสามมื้อต่อหนึ่งปิ่นโตตลอดระยะเวลา เก้า วันในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทซึ่งก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนมาร่วมลงทะเบียนจำนวนมากค่ะ